วันนี้ผมจะชวนไปทำวาราบิโมจิกันนะครับ เราจะใช้เป็นแป้งสำเร็จที่หาซื้อได้ตามร้านขายวัตถุดิบของอาหารญี่ปุ่น ตัวแรกที่ใช้ก็คือจะเป็นตัวนี้ครับ เป็นแป้งวาราบิโมจิเขาเรียกว่าวาราบิโมชิโกะ ก็คือเป็นแป้งที่ใช้ผสมทำขนมโมจิของญี่ปุ่นนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เราจะต้องใช้นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้เป็นผงคินาโกะนะครับ นี่ผงคินาโกะเป็นแบบนี้ก็มีขายตามร้านขายวัตถุดิบญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ อันนี้มันเป็นผงถั่วเหลืองป่นละเอียดนะครับ หรือถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ไม่ชอบกลิ่นของถั่วเหลืองตรงๆนะครับ ก็สามารถเอามัทฉะมาผสมได้ หรือเขาอาจจะใช้ผงมัทฉะล้วนเลยก็ได้นะ แล้วก็ที่จะต้องใช้นะครับก็มีน้ำตาลกับน้ำเย็นนะครับ ที่ฉลากด้านหลังนะครับเขาก็จะมีบอกว่าอัตราส่วนนะครับใช้แป้งวาราบิโมจิ 50 กรัม น้ำตาล 20 กรัม น้ำ 200 ซีซี ก็ซองนี้มัน 100 กรัม ก็เดี๋ยวผมใช้ทั้งซองเลย เพราะนั้นอัตราส่วนตัวอื่นๆผมก็เพิ่มคูณ 2 เข้าไป ก็จะใช้ผงวาราบิโมจิเนี่ย100 กรัม แล้วก็ใช้น้ำตาล 40 กรัม แล้วก็น้ำเย็น 400 ซีซีนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อน ให้น้ำตาลกระจายตัวครับ จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปครับ แล้วก็คนจนส่วนผสมของแป้งกับน้ำเข้ากันดีครับ อันนี้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราไปตั้งไฟครับ เราก็จะใช้ไฟอ่อนนะครับในการกวนตัวแป้งวาราบิโมจิของเรา แล้วเราก็กวนไปเรื่อยๆ จะสังเกตว่าตัวแป้งวาราบิโมจิเนี่ยสุกแล้วนะครับ มีความใสแล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะครับ พอได้แบบนี้แล้วก็ปิดเตาเลยครับนำไปเทลงในพิมพ์ แบบนี้เราก็เกลี่ยให้เต็มพิมพ์ของเราหรือว่าถ้วยของเราเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราไปแช่น้ำให้เขาเย็นตัวนะครับ แล้วก็เซตตัวนะ